เป็นคำถามที่ดีนะครับ แว่นที่ผมใช้ประจำมีอยู่ 3 ตัวด้วยกันครับผม ตัวแรกเป็นแว่นกันแดดครับ ตัวที่ 2 เลนส์ MigraineSun ตัวที่ 3 เป็นเลนส์ AllWeatherDrive ครับ สำหรับกรอบตัวแรกนะครับจะเป็น Ray-Ban Club Master RB 3016ครับผม ถือว่าเป็นทรงแว่นที่กันเหนียวเลยก็ว่าได้ เพราะว่าด้วยความที่ทรงเลนส์เนี่ยของมันเนี่ยไม่กลมแล้วก็ไม่เหลี่ยมจนเกินไปทำให้เหมาะกับโครงหน้าที่หลากหลายของลูกค้าครับผม จากการใช้งานจริงพบว่ากันแดดให้ค่อนข้างดีทีเดียวสบายตามากครับผม และที่สำคัญเลนส์สีนี้ เป็นสีเขียว G15 ซึ่งถือว่าเป็นเฉดสีที่ให้สีสันได้ค่อนข้างสมจริงมากที่สุดตามที่ Ray-Ban ได้เคลมเอาไว้ครับ ตัวที่ 2 เป็นเลนส์ MigraineSun ครับผม ท่านไหนที่เป็น FC ของเซลล์อยู่แล้วจะทราบว่า เลนส์ MigraineSun ตัวเนี้ยจะเป็นเลนส์ที่สำหรับลดการเกิดไมเกรนโดยมีปัจจัยการกระตุ้นที่มาจากแสง ซึ่งผมก็เป็นหนึ่งในคนที่เป็นไมเกรนเช่นกัน เลยเข้าใจความรู้สึกของท่านๆดีว่าเป็นอย่างไร ไม่มีใครอยากเป็นหรอกครับมันทรมานมาก โดยผมจะใส่แว่นนี้เวลาที่ต้องไปในที่ที่แสงเยอะๆ ไม่ว่าจะเป็นออฟฟิศที่เปิดแสงไฟไว้สว่างจ้าๆเลย หรือว่าถ่ายงานสตูดิโอรวมไปถึง เที่ยวห้างบางทีก็แอบเป็นนะ เชื่อว่าหลายคนก็เป็น เพราะว่าไฟที่ค่อนข้างจ้าแล้วตกแต่งระยิบระยับไปหมดอพอเราเจอสภาวะแบบนั้นนานเข้านานเข้ามันก็จะกระตุ้นให้เกิดไมเกรนได้ ซึ่งมันช่วยได้พอสมควรเลยนะ บางทีเราลืมใส่แล้วเรารู้สึกว่าเฮ้ยเริ่มแล้วเริ่มมีอาการแล้วเริ่มปวดหัวตุ๊บๆแล้วก็จะรีบหยิบมาใส่ทันทีเลย ก็จะช่วยได้ ช่วยให้คุณภาพชีวิตดีขึ้นเยอะเลยครับ จริง ๆ แล้วเลนส์ MigraineSun ที่จำหน่ายอยู่เฉดสีจะอ่อนกว่านี้นะครับ จะเป็นตัวนี้ครับผม นี่ เพราะเป็นเฉดสีที่วิจัยมาแล้วว่าเป็นเฉดสีที่ช่วยลดการเกิดไมเกรนและเป็นเฉดสีที่เหมาะสำหรับใส่ในร่มในออฟฟิศค่อนข้างดีเลยจะไม่มืดจนเกินไป แล้วก็จะไม่แบบเด่นจนเกินไป แต่ตัวนี้จะเป็นเลนส์ MigraineSun สมัยที่ยัง test เฉดสีกันอยู่ทำให้ เฉดสีของมันจะค่อนข้างเข้มครับผมยังไม่เข้าที่เท่าไหร่ แต่ถ้าเกิดคิดว่าถ้าจะลุยแดดแรงๆ ผมจะใส่เป็นแว่นกันแดดไปเลยครับผมจะตอบโจทย์มากกว่า สุดท้ายเป็นเลนส์ AllWeatherDrive ครับ แน่นอนเป็นแว่นประจำรถผมเลยเพราะว่าใช้มา 5 ปีแล้ว สภาพโค้ดยังดีอยู่เลยครับ อยากรู้เคล็ดลับไหมครับ ก็คือการไม่เก็บเอาไว้ในรถไงครับ เพราะเมื่อเราจอด รถไว้ในที่ร้อนๆ มันจะส่งผลเสียต่อผิวโค้ดเลนส์ครับทำให้เสียได้ค่อนข้างง่าย จึงไม่แนะนำให้เก็บเอาไว้ในรถครับ ส่วนประสิทธิภาพของ AllWeatherDrive ก็ไม่ทำให้ผิดหวังเช่นกัน ทุกวันนี้เวลาที่จะต้องขับรถไปในที่มืดๆก็จะรู้สึกว่าเห็นวัตถุได้ชัดเจนมากยิ่งขึ้น รถคันไหนจอดอยู่ข้างหน้า หรือว่าเป็นหลุมเป็นบ่อ หรือว่าคนข้ามถนน รวมไปถึงเวลาที่รถขับสวนมา ก็จะช่วยลดแสงไฟลด ลดลงได้ค่อนข้างดีค่อนข้างสบายตา ถือว่าทำออกมาได้ตอบโจทย์ คนขับรถกลางคืนได้ค่อนข้างดีเลย แต่ก็สามารถใช้ในเวลากลางวันได้เช่นกัน เพราะเมื่อเวลาโดนแดดเลนส์ก็จะปรับแสงให้เข้มขึ้นครับ แต่เนื่องด้วยเลนส์ตัวนี้เป็นเฉดสีเหลือง ซึ่งเป็นเฉดสีที่มีความเข้มสีน้อยที่สุดในบรรดาสีของเลนส์กันแดดทั้งหมด ทำให้กันแดดได้ไม่ดีเท่าที่ควรครับ ก็พอใส่กันแดดได้กรุบกริบครับผม เพราะว่าเลนส์ตัวนี้จะโฟกัสไปในเรื่องของการขับรถกลางคืนมากกว่า เชื่อว่าต้องมีเพื่อนๆที่ถามว่า เอ้าทำไมพี่ไม่ใช้เลนส์ Safe Drive ล่ะไม่ดีกว่าเหรอ จะบอกว่ามันอยู่ที่วัตถุประสงค์การใช้งานครับ All Weather Drive ออกแบบมาเพื่อลดแสง แยกแยะวัตถุเวลากลางวันกลางคืน ส่วน Safe Drive จะออกแบบมาเพื่อช่วยลด ความฟุ้งแสงแสงกระจาย ซึ่งผมต้องการในเรื่องของการลดแสงไฟลดไฟถนนมากกว่า เพราะว่าแสบตาเวลาที่ขับรถกลางคืน ไม่ได้มีปัญหาเรื่องแสงฟุ้งแสงกระจาย จริงๆมันก็มีแอบฟุ้งนิดๆนะครับ แต่มันไม่ได้รบกวนการมองเห็นขนาดนั้นเลยเลือกเป็น All Weather Drive จะตอบโจทย์มากกว่าครับ
นี่แหละครับ หาสไตล์ของคุณให้เจอ แล้วหาเลนส์ที่ใช่ ถ้าไม่ทราบแชทมาถามเซลล์ได้เลยครับผม ผมมีไลฟ์สไตล์แบบนี้ใช้ชีวิตแบบนี้มีเลนส์แบบนี้ ตอบมีเลนส์แบบไหนที่ตอบโจทย์ได้บ้าง เรามีเลนส์เป็น 20 กว่าชนิด ผลิตออกมาโดยใช้ pain point ของลูกค้าอย่างแท้จริง ทำให้มีเลนส์หลากหลายชนิด คิดว่าเป็นร้านแว่นที่มีชนิดเลนส์เยอะที่สุดแล้ว ตอบโจทย์ลูกค้าทุกสไตล์แน่นอนครับ แล้วเพื่อนๆใช้เลนส์ชนิดไหนอยู่ลองมาแชร์กันมาคอมเมนต์ให้ฟังกันได้เลยนะ สวัสดีครับ